ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดจาเมียนะคะ หรือจามานะคะที่เมืองศรีนาคาค่ะ มัสยิดนี้นะคะสร้างเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วก็ถูกไฟไหม้ไปถึงสองครั้งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้คือสร้างในสมัยของกษัตริย์ออรังเซฟค่ะ แต่เดิมเป็นวัดในศาสนาพุทธนะคะ พอฮินดูเจริญรุ่งเรือง ก็กลายเป็นศาสนาเป็นเป็นวัดในศาสนาฮินดู พอมุสลิมเข้ามาค่ะ ก็เลยกลายเป็นเออมัสยิดนะคะ แล้วก็สามารถรองรับคนที่ทำละหมาดได้ถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น เกือบ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คนเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปด้านในนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านในมัสยิดจามาแล้วนะคะ ภายในเนี่ยก็จะมีเสาต้นอย่างนี้นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เสาค่ะ
You happy, madam? Sacrifice.
อ๋อ
Yeah.
How many goats?
Pardon?
How many?
Many, many goats. People sacrifice lot of sheep, lot of goat.
อ๋อ
Yeah, everywhere in Kashmir. Everywhere in world, wherever, where the Muslims.
Mm. Which month?
Every
Seven November?
seven November.
Only one day.
No, two to three days, three days, three days, yes.
Two week? Three day. อันนี้เป็นภายในมัสยิดนะคะ ด้านใน